ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
หรือเกิดอะไรขึ้น รบพิเศษอาวุธครบมือร่วมปฏิบัติการทหารพรานพร้อมบุกชายแดนเขมรหลังชุดดำส่งสัญญาณไม่ดี เหมือนจะมีสัญญาณแปลกๆค่ะหลังนักรบชุดดำเผยสถานการณ์ไม่ค่อยดีก่อนโพสต์คลิปรบพิเศษอาวุธครบมือร่วมลาดตระเวน เรียกได้ว่ายังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะแม้ว่าทุกอย่างอาจจะดูเงียบสงบแต่การส่งกำลังพลเข้ามายังไม่ขาดสายของกองทัพกัมพูชานั้นก็น่าจะบ่งบอกอะไรได้บ้างค่ะว่าสงครามครั้งนี้จบหรือยังโดยทางฝั่งไทยนะคะแม้ว่าจะไม่ค่อยมีข่าวว่าในขณะนี้บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทหารของเราทำอะไรไปบ้างนอกจากกางรั้วลวดหนามซึ่งคนส่วนใหญ่จะมองว่าทหารไทยน่าจะอยู่ในช่วงพักผ่อนแต่ว่าเปล่าเลยค่ะเพราะว่าหน่วยหนึ่งนะคะที่เคลื่อนไหวแล้วก็ขยับตัวลุยตลอดแนวชายแดนในขณะนี้เห็นทีส่วนใหญ่จะเป็นทหารพรานหรือนักรบชุดดำนั่นเองที่น่าสนใจเข้าไปใหญ่ค่ะก็คือเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาค่ะทางด้านของพี่ตังทหารพรานชุดดำซึ่งเป็นทหารพรานจากภาคใต้นะคะที่ถูกส่งขึ้นมาช่วยในพื้นที่ชายแดนกัมพูชาตั้งแต่ก่อนการเกิดการปะทะก็ได้โพสต์คลิปในขณะที่กำลังเดินลาดตระเวนพร้อมกับข้อความแปลกๆค่ะว่านักรบชุดดำไปเติมกำลังสถานการณ์ไม่ค่อยดีและแปลกยิ่งไปกว่านั้นค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ 8 กันยายน 68 ที่ผ่านมาพี่ตังค่ะทหารพรานชุดดำก็โพสต์คลิปล่าสุดอีกค่ะภายในคลิปก็ปรากฏภาพของทหารหน่วยรบพิเศษจำนวน 5 นายค่ะแบบอาวุธครบมือเข้าร่วมปฏิบัติการกับทหารพรานซึ่งเป็นอะไรที่ผิดสังเกตอย่างมากค่ะ ยิ่งถ้าหากดูที่บ่าของทหารรบพิเศษกลุ่มนี้แล้วนะคะยิ่งน่าตกใจค่ะเพราะว่าหน่วยนี้เนี่ยก็คือกองพลทหารราบที่ 11 หรือพลร11 หมายถึงการปรับโครงสร้างหน่วยของกองพลทหารราบที่ 11 ให้มีขีดความสามารถเป็นหน่วยรบแบบทหารราบเบาที่มีอุปกรณ์เบาและเน้นความคล่องตัวในการปฏิบัติภารกิจการปรับนี้เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2560 ค่ะเพื่อเพิ่มความพร้อมรบและรองรับภารกิจของกองทัพบกโดยทั่วไปทหารราบเบาจะปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนเข้าตีหรือก่อกวนเพื่อถ่วงเวลาข้าศึกก่อนที่กองทัพหลักจะเข้ามาปะทะการที่หน่วยรบไปร่วมกับทหารพรานเพื่อลาดตระเวนดูแล้วสถานการณ์น่าจะมีอะไรผิดปกติอย่างแน่นอนค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 094 236 9493